กลับเข้าสู่รายการชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรนะครับโดยผมตั้มวิชยะจารุจินดาและก็คุณหมอจอยครับวันนี้แขกรับเชิญของเราคนที่2นะครับเป็นพนักงานบริษัทท่านหนึ่งนะครับสาวสวยซึ่งมีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติหงุดหงิดปวดท้องถึงขั้นแบบเกือบทำงานไม่ได้เลยนะครับและที่สำคัญมีเรื่องของไมเกรนด้วยดังนั้นวันนี้คุณผู้หญิงที่มีอาการแบบนี้นะครับตั้งใจฟังให้ดีครับสวัสดีครับคุณบังออนมงคลนะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อพี่ออนนั่นเอง
ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ
นะครับพี่ออนนี่เป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรมาประมาณกี่นานเท่าไหร่แล้วครับ
7-8 เดือนนะคะ
7-8 เดือนนะครับก่อนใช้นี่มีอาการไงเกิดขึ้นกับร่างกายของพี่บังออนบ้าง
ค่ะ ก็คืออย่างชอบนอนดึกอะค่ะเป็นคนนอนดึก
นอนดึกเป็นคนนอนดึกนะครับ
ใช่แล้วก็เวลาตื่นขึ้นมาก็จะไม่สดชื่นแล้วนอนก็แบบชอบหลับหลับตื่นตื่นๆด้วยอะค่ะ
ฮะ ครับ
พอทานยาตัวนี้เข้าไปก็คือ6 โมงหรือตี 5:30เงี้ยรู้สึกตัวก็ตื่นได้เลยไม่ต้องตื่นยากเหมือนเมื่อก่อนอะค่ะ
ก็คือนอนดึกเวลาปกติแล้วก่อนใช้ยาสมุนไพรเนี่ยก็ทำให้แบบอาการงัวเงียมึนตึบนั่นเองนะตื่นมาแล้วแบบ
ใช่งัวเงียใช่ไม่อยากจะตื่น
เซลล์ไม่สดชื่น
ใช่ใช่
เซลล์ไม่สดชื่นนะครับแต่พอตอนนี้พอได้ทานปุ๊บร่างกายสดชื่นสดใสตื่นมาปุ๊บทำงานปกติใช้ชีวิตได้ตามสบายเลยที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรครับคุณหมอ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะว่าเกิดจากการที่โสมไปช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะให้มีการต้านการจางของเม็ดเลือดขาวทำให้ปรับสมดุล
ครับ ครับ
ของร่างกายฮอร์โมนก็จะเริ่มเติมเต็มเวลาพอจะมีประจำเดือนฮอร์โมนเพศหญิงจะลดลงเอสโตรเจนจะพร่องลงไปเยอะทำให้เราไม่สามารถควบคุมฮอร์โมน
ครับ
ต่อมใต้สมองได้งั้นพอตัวนี้มันจะสร้างเม็ดเลือดแดงให้สดชื่นขึ้นฟื้นฟูขึ้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยฮอร์โมนเต็มขึ้นมา
ครับผม
เราก็เหมือนกับเราไม่พร่องฮอร์โมนจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นอารมณ์ก็จะเป็นปกติค่ะ
ครับ งั้นถามเรื่องปัญหาบ้างดีกว่าเมื่อกี้คุยไปแล้วว่าเวลานอนแล้วแบบว่ามีการแก้ได้แล้วด้วยการทานยาน้ำสมุนไพรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปัญหาที่เจอในเรื่องของประจำเดือนมีอาการยังไงบ้างครับ
ก็ก่อน หลังทานนะคะหลังทานก็คือมัน
เอาก่อนทานก่อนเลยครับก่อนทานพี่มีอาการยังไงบ้างนะฮะ
ก็คือปวดท้องก่อนรอบเดือนจะมานี่คือปวดท้องก่อน
ปวดท้อง ครับ มาก
ใช่ปวดท้องแบบใช่ทำงานก็แบบไม่ทำไม่ค่อยได้เลยค่ะใช่
ถึงขั้นเป็นยังไงครับแบบ ทำไม่ค่อยได้มีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตปกติในเรื่องของการทำงานและการดำเนินชีวิตนะครับปวดท้องมากระหว่างประจำเดือนจะมา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
อาการที่2เป็นไงครับ
อาการที่สองก็คือจะแบบเจ็บเจ็บนมตรงนี้ด้วยอะค่ะ
เจ็บหน้าอกนะครับ
ค่ะเจ็บเจ็บแถวแถวหน้าอกตรงเนี้ยค่ะอาการที่สามก็คือ
อ๋อครับ
ประจำเดือนเนี่ยคือมาไม่มาเยอะอะค่ะคือมานิดนิดหน่อยหน่อยๆกระปิดกระปอยอะค่ะ
ครับ มากระปิดกระปอย มาตรงเวลาไหมครับ
ก็ไม่ตรงอะค่ะ
ไม่ตรงเวลาซึ่งมีปัญหาในเรื่องของการดำเนินชีวิตอีกแล้วเพราะว่า
ใช่ ใช่
เดี๋ยวมานิดๆหน่อยๆจะมาตอนไหนก็ไม่รู้แบบลำบากมากในเรื่องของการใช้ผ้าอนามัยนะครับถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
เครียดด้วยนะฮะนี่คืออาการที่เกี่ยวข้องกับประจำเดือนถูกไหมครับหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ หลังจากทานแล้วโห perfect มากเลย
perfect มากเลย
ก็คือแบบอือหือ
ปวดท้อง
ใช่หาย
หายปวดไม่มีอาการปวดเลยแสดงว่าประจำเดือนมาปุ๊บเนี่ยไม่ปวดเลยดังนั้นก็จะไม่รู้ตัวเลยปั๊บมาเลยสบายเลยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ไม่รู้เลย ใช่ไม่ได้เตรียมผ้าอนามัยอะไรไปเลย
ก็คือแบบจะมาปุ๊บทีนี้ไปซื้อผ้าอนามัยทันสบายแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะปวดว่าจะทรมานนะฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะไม่ต้องเลย
แล้วในอาการที่มาแบบกระปิดกระปอยนะครับ
ตรงนั้นก็คือ หายไปเลย
ก็คือมาเป็นปกติ
ก็คือมันจะมาเยอะมาเยอะก็คือมาแบบเราพอใจอ่ะพอใจที่มาอย่างเงี้ยคือเราคือไม่ชอบแบบมากระปิดกระปอยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ฟึบทีเดียวหาย อ๋อ ครับ ครับผม
ถ้ามาทีเดียวเยอะๆอย่างเงี้ยเออเลือดลมแล้วก็ดีขึ้น
ฮะ
ค่ะก็
เราจะได้รู้ว่าแบบจะมายังไงแบบใช้ผ้าอนามัยถูกไหมฮะแล้วก็ระยะเวลาช่วงระหว่างเดือนมาก็จะมาตรงเวลาด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับและในส่วนของอาการที่บอกว่าเจ็บหน้าอกอะครับ
ใช่ค่ะ เจ็บค่ะก็หายไป
หายไป
ก็ยังแปลกใจนะคะเอ๊ะ ทานไปแค่ไม่กี่เดือนทำไมมันดีอย่างนี้อะไรใช่ไหมคะเพราะว่าเคยทานหลายอย่างอะค่ะยาพวกสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม เคยทานมาหลายตัวแล้ว ครับ
ก็คือเสาะหาเหมือนกัน
ฮะ
ก็คือพอแฟนแนะนำอะค่ะก็เลยลองทานดู
ครับ และอาการที่หงุดหงิดล่ะฮะ
ก็ หายค่ะเดี๋ยวนี้จะเป็นคนแบบสดชื่น
หายเลยนะครับ อืม
นะคะตอนตื่นเช้านี่ก็คือสดชื่นดีอารมณ์ดีมากอะค่ะ
ครับ ฮะก่อนที่จะถามคุณหมอจอยว่าเป็นเพราะอะไรผมขอสรุปนิดนึงนะครับก็คือก่อนและหลังใช้ในสังเกตเลยว่าอาการนี้เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับบางทีการที่คุณผู้ชมดูเรา3คนคุยกันอยู่แล้วบอกเฮ้ยจริงเปล่าโม้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับบางทีเนี่ยคนที่ไม่เป็นเนี่ยนะคนที่ไม่มีปัญหาแบบนี้มักจะไม่เข้าใจมักจะไม่รู้ดังนั้นไอ้คำที่แขกรับเชิญส่วนใหญ่ที่บอกว่าเสาะหาเสาะหาเสาะหายาต่างๆมาทานเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีปัญหาเขาเลยพยายามเสาะหาและพอร่างกายเขาเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บทีนี้นะครับคุณผู้ชมเขาจะรู้เลยว่ายาตัวนั้นมันถูกกับเขาและสมุนไพรที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยมันถูกกับสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาจริงๆดังนั้นถามคุณหมอจอยครับว่า
ค่ะ
ปัญหาทั้งหมดที่มันหายไปในเรื่องของประจำเดือนเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่คุณหมอจะตอบ คุณหมออยากฝากนิดนึงนะคะว่ามีเขาเรียกว่าคนไข้ทางบ้าน
ครับ ฮะ ครับ
ที่ว่าทานแล้วดี แล้วมีอาการหนักๆหลายๆโรคอย่างเงี้ย
ฮะ
อยากจะออกรายการกับเรา
อืม
อยากให้น้องตั้มเชิญ
ครับ
คนไข้จากทางบ้านมาเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นการใช้จริง
อ๋อครับ ใช่
ที่คือก็บอกว่าเราทำตรงนี้เพื่อเผยแพร่ให้คนเนี่ยได้ทราบว่าหันมาดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรกันเขาอยากมาออกรายการเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวก่อนตอนท้ายฝากให้
อ่า ใช่ครับ
เชิญที่ทาน
ได้ครับผม
ทางบ้านนะคะแล้วก็จากเหตุการณ์ตรงนี้ก็คือว่าเนื่องจากในสมุนไพรของผู้หญิงที่ของเรามีนะคะ
ยินดีครับ
เราใช้ในตระกูลของโกฐเกือบทั้งหมด โกฐในที่นี้ก็คือมันจะประกอบไปด้วยในเรื่องของ โกฐหัวบัว
ครับ
นะคะทำให้มดลูกสะอาดว่านชักมดลูกทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วเข้าอู่เร็วคนเข้าใจผิดนี่สำคัญมากคนก็จะคิดว่า
ครับ เข้าอู่เร็วคือ
คนคิดว่าเอ๊ะฉันยังไม่ได้คลอดลูกเลยหรือว่าฉันยังเป็นสาวอยู่เลยทำไม
ฮะ
ต้องเข้าอู่เร็วแต่จริงๆคำว่าเข้าอู่เร็วคือมดลูกเนี่ยกระชับอยู่ตลอดเวลาและทำให้เขาเรียกว่าการบิดตัวของมดลูกตอนที่มีประจำเดือนตัวนั้นกล้ามเนื้อไม่เกร็งเมื่อไม่เกร็งเนี่ยเวลาประจำเดือนเราไหลสะอาดไปหมดเลยมันก็จะไม่มีการตกค้างของลิ่มเลือดโอกาสที่คุณจะเป็นมะเร็งผนังมดลูกก็จะไม่เป็นคือเลือดต้องสะอาดนะคะแล้วก็ต้องไหลค่อนข้างเยอะแต่ถ้ามากระปิดกระปอยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งในมดลูกก็จะมี
อืม ครับ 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 ครับ
สาเหตุเพราะว่าการอุดตัน นะคะของในระบบเลือดที่อยู่บริเวณผนังมดลูกนะตรงนี้คือสำคัญมากแล้วก็การที่บอกว่า ไม่เจ็บเต้านมเลยฮอร์โมนที่เต้านมกับฮอร์โมนที่ ในระบบมดลูกฮอร์โมนตัวเดียวกันฉะนั้นมันจะสัมพันธ์กันเมื่อเลือดลมดีทุกอย่างก็จะปลอดโปร่งนะคะแต่ที่เขาบอกว่าเจ็บนี่คือหมายถึงว่าฮอร์โมนเนี่ยเมื่อร่างกายข้างล่างประจำเดือนมามั่งไม่มามั่งมันก็จะมีผลทำให้ระบบข้างบนจะติดขัด
อืมนะฮะนี่ก็คือที่มาของปัญหาแล้วก็สิ่งที่แก้ไขก็คือเรื่องของสมุนไพรต่างๆที่ไปช่วยปรับฮอร์โมนนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ สุภาพสตรีถ้าระบบการไหลเวียนของเลือดดีจะโอกาสที่จะเป็นโรคแทรกซ้อนเรื่องมะเร็งหรือว่าโรคเบาหวานจะไม่มี
ครับ อืม
จะน้อย
ครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับคุณผู้ชมย้ำว่าดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้อย่าปล่อยให้ถึงเวลาป่วยแล้วต้องมาเสียเงินรักษาตามหลังนะครับถึงตอนนั้น
ค่ะ แล้วมันก็จะใช้เวลานานด้วย
เสียทั้งเงินทั้งทรมานและใช้เวลานานด้วย
ค่ะ
งั้นมาถึงหนึ่งเรื่องที่พี่บังออนพูดไว้ก็คือเรื่องของไมเกรนนะครับมีอาการยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็จะปวดหัวบ่อยอะค่ะ
ปวดหัวบ่อย
ใช่
ข้างเดียวด้วย
ข้างเดียว
นะฮะอันนี้คืออาการของไมเกรนเลยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะไมเกรน
ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไมเกรนกันเยอะเกิดจากอะไรฮะ
โอเค ยินและหยางไม่เท่ากัน
ครับ
นะคะเดี๋ยวคุณ หมอจอยจะหยิบตัวนี้ซึ่งจริงๆเป็นศาสตร์การแพทย์จีนค่ะดูได้นะคะ
ครับ ฮะ ครับ
องค์รวมเขาบอกว่าคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยจะต้องรักษา ไตและตับ
ครับ
คือหยินและหยาง
อืม
จะสังเกตว่าเวลาที่เราปวดหัวข้างเดียวสิ่งหนึ่งคือถ้าเรามีเขาคือไตเราพร่องคำว่าพร่องในที่นี้อนาคตถ้าน้องเขาไม่ได้ทานตัวนี้ก่อนถ้าเริ่มประมาณ40เมื่อไหร่ปัสสาวะเขาจะเริ่มเป็นคืนละ
ครับ
2-3 ครั้งนั่นแสดงว่าไตเนี่ยพร่องอย่างรุนแรง
อืม ฮะ
การที่เราปวดหัวก็คือไฟที่ขึ้นไปในสมองนั้นเขาเรียกว่าหยาง
ครับ
ค่ะในไตน้อย นะคะ หยินนะคะคือน้ำที่ขึ้นไปในสมองเนี่ยน้อยกว่าหยางที่ขึ้นไปในสมองทำให้เราปวดหัวเราเริ่มไม่สัมพันธ์กันหยางก็คือไฟในไตนะคะหยินก็คือน้ำในตับ
ครับ อืม
เมื่อสองอย่างนี้ไม่สัมพันธ์กันคุณก็จะเป็นไมเกรนเรื้อรัง
อืม
แล้วทีนี้ที่บอกว่าไมเกรนแบบผสมก็คือไมเกรนแบบปกติที่น้องเขาเป็นอยู่ก็คือสุภาพสตรีจะเป็น 80% ก็คืออายุตั้งแต่
ครับ
22 ถึง 15 นะคะผสมกับที่เราทานยาเป็นประจำ
อืม ครับ
ทานยาเป็นประจำกลายเป็นไมเกรนผสมก็คือจะเป็นในลักษณะที่ว่าปวดแล้วไม่สามารถรักษาได้คือปวดแล้วตึ๊บๆนะคะตึ๊บๆข้างเดียว
ที่บอกว่าทานยาเป็นประจำนี่คือยาที่เป็น chemical ทั้งหลายถูกไหมฮะเป็นสารเคมีที่ไม่ใช่สมุนไพรนะครับ
ใช่ค่ะคือพอทานไปใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอทานไปนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดตกค้าง
อืม ครับ
พอตกค้างปุ๊บอาการเสื่อมที่มันสะสมอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไปดื้อยา
ดังนั้นการที่ได้ใช้สมุนไพรลงไปปุ๊บอาการไมเกรนเป็นยังไงครับ
ก็หายอะค่ะก็คือใช่ก็คือดีขึ้นอะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
หายเลย ดีขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ปัจจุบันก็คือแบบไม่มีอาการแล้ว
ก็ ใช่
นะฮะที่เป็นแบบนี้เพราะว่า
ค่ะหมอจะบอกว่าพอระบบเลือดลมไหลเวียนดีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดีขึ้นระบบสัมพันธ์กันหมดเลยแต่ถ้าสมมติว่าในวันข้างหน้านะคะเขาอาจจะมีหลายคนคำถามโทรไปถามหมอเหมือนกันว่าถ้าหยุดแล้วมันจะกลับมาเป็นอีกไหม
ครับ อืม ฮะ
หมออยู่ที่เขาเรียกว่าภาวะของคนไข้ว่าถ้าสมมติว่าร่างกายเขา firm ดีแล้วเขาอาจจะหยุดไปแค่6เดือนปีหนึ่งก็ยังไม่เป็นแต่มันก็จะกลับมาเป็นใหม่ได้ถ้าระบบประจำเดือนเขาเป็นอีก
ครับ ครับ
ฉะนั้นหมอแนะนำว่าวิธีการดูแลสุขภาพก็คือเราสามารถทานและเว้นช่วงได้เช่นวันใดที่เราทำงานแล้วเราทำโอทีดึกหรือเรารู้ว่าตอนเช้าเราต้องตื่นแต่เช้าเราสามารถทานในคืนนั้นเยอะหน่อย
อือฮึ
แต่วันใดที่เราพักผ่อนเช่นวันหยุดติดๆกันหลายๆวันเราอาจจะทานเล็กน้อยหรือไม่ทานก็ได้เป็นการเสริมทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน
ครับ อืม
เม็ดเลือดแดงก็จะเขาเรียกว่าภาวะปลอดเชื้อ
ฮะ
จะไม่มีโอกาสที่จะเม็ดเลือดขาวเนี่ยเข้ามาแทรกคือทำเมื่อระบบสัมพันธ์กันเขาจะไม่กลับมาเป็นอีก
ครับ ครับผมนะงั้นสุดท้ายนะครับอยากให้พี่ออนเนี่ยฝากถึงเพื่อนๆคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับแล้วก็มีปัญหาเหมือนกับพี่ออนแล้วแบบยืนยันซิว่าแบบว่าการใช้ยาสมุนไพรเนี่ยมันดีกับสำหรับร่างกายของผู้หญิงของเราจริงๆนะฮะ
ค่ะอย่างสุภาพสตรีทั้งหลายอะค่ะก็คืออยากจะฝากว่ายาตัวนี้อะค่ะคืออย่างสุขภาพที่เราต้องทานด้วยตัวเองอะค่ะถึงจะรู้ถ้าเกิดฟังคนอื่นพูดก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ต้องลองกับสุขภาพตัวเองนะคะอยากฝากผู้หญิงทุกคนนะคะให้ลองทานยาตัวนี้ดูคือ
ครับ ฮะ ครับ
ที่อยากสวย
ค่ะมันดีจริงๆค่ะเพราะว่าอย่างหน้าตาพี่เมื่อก่อนนี่จะไม่สดใสนะคะจะแบบมีฝ้านิดๆอะค่ะแต่พอหลังทานนะคะเห็นผลเลยจริงๆค่ะเพื่อนที่โรงงาน
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ อืม ครับ
เขายังบอกเลยเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
คือก็ภูมิใจนะคะคือก็อยากฝากอะค่ะอยากให้ลองทานดูอะค่ะ
ภูมิใจที่สวยขึ้น
ครับนะครับ
ค่ะ
คือสรุปแล้วนะครับนอกจากสุขภาพจะดีด้วยอาการประจำเดือนหรือว่าอาการ
ค่ะ
ค่ะ
ผิวพรรณ
เป็นไมเกรนก็แล้วแต่หรือนอนไม่หลับตื่นมา
สดใส
ค่ะใช่
งัวเงียก็แล้วแต่ตอนนี้หายไปหมดและสิ่งที่ได้เสริมมานะครับเป็นสิ่งสำคัญด้วยนั่นก็คือความสวยงามแบบนี้นี่เอง
ความสวยงาม
ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ออนมากๆเลยครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะแล้วนะครับก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับและมีโอกาสได้ใช้ยาน้ำสมุนไพร ทานปุ๊บแล้วมีอาการดีขึ้นมาร่วมแชร์ประสบการณ์กันดีกว่านะครับคิดซะว่าเรามาช่วยกันทำให้คนไทยในสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับมีปัญหาอะไรแบบเคสเด็ดๆนะครับก็โทรมาตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ของทางรายการมอบให้ด้วยนะครับเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นของที่ระลึกให้กับคุณผู้ชมที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในรายการกันนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าอย่าลืมนะครับมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพรีบโทรมาปรึกษาทีมงานผู้เชี่ยวชาญกันได้เลยวันนี้เรา3คนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ